สวัสดีครับอยู่กับ channel วาว่านะครับมีกิจกรรมใหม่เพิ่มมาให้เล่นกันนะครับร่วมสนุกอย่าเรียกว่าเล่นเดี๋ยวร่วมสนุกกันนะครับก็คือ คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้เลยว่าอยากให้พี่เล่นตัวละครไหนและเกียร์แบบไหนนะครับขอแค่คนละ1คอมเมนต์เท่านั้นนะครับ ขอแค่คนละ1คอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาสุ่มแล้วก็จะเล่นให้ดูนะครับว่าจะย่อยยับแค่ไหนนะครับ จะ <laughs> เพราะพี่ดูแล้วว่าถ้าพี่บอกว่าให้กำหนดฮีโร่และกำหนดเกียร์เนี่ย พี่คงไม่ได้เกียร์ดีๆมาเล่นแน่นอนนะครับ <laughs> พี่คงได้เกียร์แบบบัดซบแน่นอนนะครับก็เลยคิดว่าอ่ะมาใต้คอมเมนต์นี้เลยครับจะได้ร่วมสนุกกันครับเดี๋ยวว่างแล้วก็พี่ก็จะอัดมาให้ดูครับว่า เล่นแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกครับเราไม่ได้เชี่ยวชาญทุกตัวแน่นอนครับ เราไม่ได้เก่งทุกตัวแน่นอนครับแต่ก็จะเล่นเท่าที่จะเล่นได้นะครับแพ้ชนะไม่เป็นไรครับ จะมาเล่นให้ดูกันครับว่า เล่นแล้วผลลัพธ์ออกมา เป็นเยี่ยงไร ก็แล้วก็ส่วน55ตีกันเองนะครับช่วงนี้มันหายไปใช่ไหมมันไม่มีกิจกรรมทำไมพี่ไม่จัดตีกันเองเลยผมเข้ามากลุ่มพี่ผมอยากตีกันเองอ่ะอยากตีพี่อะไรมาอยากลุมกระทืบกูอะไรประมาณนี้ ก็รอกันนิดนึงครับช่วงนี้มัน หลายๆอย่างครับหลายๆอย่างครับแล้วคิดว่าจะแยกช่อง55ตีกันเองเนี่ยไปอีกช่องนึงครับ เพื่อที่จะได้ไม่ทับกับ คลิปหลักนะครับคลิปหลักที่เป็นคลิปแนะนำตัวละครครับ คือ คลิป55ตีกันเองเนี่ยเราเล่นทุกวันนะครับเล่นวันหนึ่ง 3-5 คลิปมันเยอะมากครับมันเยอะจนคลิปตัวละครหลักเนี่ยบางทีหาไม่เจอครับ มันลงเยอะเกินไปครับอันนี้น้องๆหลายคนก็บอกมาเหมือนกันครับซึ่งพี่เองก็คิดอยู่ครับก็เลยหยุดการ55ตีกันเองไว้พักหนึ่งก่อนครับเพราะเดี๋ยวทำช่องขึ้นมาใหม่เนี่ยจะมีทั้ง55 11อาจจะมี33ให้ด้วยอ๋อ33 3เลน33หรือบาวโหมด ก็จะได้เอาไว้ลงอีกช่องหนึ่งครับเพื่อที่จะได้เป็น ช่องที่ ดูคลิปตีกันไปเลยอะไรเงี้ยดูคลิปตีกันเองแล้วก็อาจจะมีจัดทัวร์นาเมนต์แจกของให้ด้วย ลดแลกแจกแถมกันไปเลยนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก ส่วนเรื่องกลุ่มนะครับตอนนี้ก็มีกลุ่ม ใน Facebook นะครับใน Facebook ก็มีMobile Legends TH วาว่านะครับพี่จะไลฟ์สดตอนประมาณ1ทุ่มนะครับก็พูดคุยได้ครับถามได้อยากถามอะไรถามได้ครับช่วงประมาณ1ทุ่มนะครับ แล้วก็ ไลฟ์ไปเนี่ยก็บางทีก็ไลฟ์อยู่ก็ชวนกันไปเล่นเกมครับชวนกันไปเกียนนะครับว่างก็เข้ามาฟังกันได้ครับช่วงประมาณ1ทุ่มนะครับ ช่วงประมาณ1ทุ่ม ในกลุ่ม Mobile Legends TH วาว่านะครับส่วนกลุ่ม LINE ก็ยังเหมือนเดิมครับจะเป็นเหมียนเลยเหมียนเดิม ก็เหมือนเดิมครับ ML กับ ML 18 บวกนะครับใครอยากเข้ากลุ่มไหนเข้ามาแต่ว่าถ้าน้องๆเด็กๆนะครับมาพิมพ์18บวกพี่ก็จะไม่ตอบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาปลอมรูปปลอมอะไรนะครับเพราะว่าถ้าพี่ดูรูปแล้ว เขาเรียกว่าอะไร เป็นรูปการ์ตูนพี่ก็ยังจะไม่ add นะครับ เว้ยนี่เหมือนชี้โพงให้กระลอกเลยเดี๋ยวแม่งไปเอารูปพ่อมาเข้ากลุ่มทำไงวะเนี่ย ก็คือมันดูไม่ยากหรอกครับผมว่าจะเข้าก็ เข้าเหอะแต่นี้ถ้าเกิดมันแบบดูแล้ววุ่นวายหรืององแงพี่ก็ดีดออกจากกลุ่มแค่นั้นเอง <laughs> มันไม่ได้ยากเลยครับส่วนเรื่องการตอบคำถามส่วนตัวนะครับส่วนคำถามส่วนตัวคืออะไรคือเวลาส่งข้อความไลน์มาหรือว่า ส่งข้อความมาใน Facebook อ่ะอย่าง Facebook ช่วงนี้มีปัญหามากครับมันไม่แจ้งเตือนครับส่วนข้อความไลน์บางทีเนี่ยถ้าเป็นคำถามที่พี่รู้สึกว่า เขาเรียกอะไรวะเป็นคำถามที่รู้สึกว่าตอบในกลุ่มไปแล้วหรือตอบในกลุ่มบ่อยๆเนี่ยพี่ก็จะไม่ตอบครับพี่กดอ่านแล้วพี่ก็จะไม่ตอบหนึ่งสาเหตุเลยนะครับคือ มันมีคนเยอะมากเลยไงครับตอนเนี้ยในกลุ่มก็เป็นพันนะครับในไลน์เนี่ยน่าจะแอดมาเกือบพันเหมือนกันครับ ซึ่งพี่ก็จะโดนคำถามเดิมๆซ้ำๆบางทีวันหนึ่ง 40-50 คำถาม พี่ก็ต้องมีเวลาส่วนตัวพี่เหมือนกันครับพี่ไม่สามารถนั่งตอบคำถามได้ทุกคำถามเพราะว่า พี่พยายามตอบคำถามใน YouTube มากกว่าครับสังเกตได้เลยว่าถ้าพิมพ์มาใต้ YouTube เนี่ย ตอบเกือบทุกคำถามครับแม้แต่คำถามไร้สาระเม้นหนึ่งพี่ยังไปตอบมันเลยครับ นอกจากไอ้แบบรับพี่รับแอดผมหน่อยเนี่ยพี่จะไม่ตอบแน่นอนครับน้อยมากเลยครับเดี๋ยวนี้ก็ตอบนะก็คือเอาคลิปนั้นไปตอบคลิปที่บอกว่าทำไมถึงไม่รับแอดเพื่อนนะครับ ก็จะเอาคลิปนั้นไปตอบแทน จะเอาคลิปนั้นไปตอบแทนนะครับว่าทำไมพี่ถึงไม่รับแอดเพื่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับจุดประสงค์ก็คือต้องรับแอดแต่เพื่อนเท่านั้นนะครับแล้ว ใครที่อยากเล่นหน้า5แล้วกลัวไม่ได้เล่นนะครับไม่แอดแล้วเล่นไม่ได้ไม่จริงครับเล่นได้ทุกคนครับอย่าง ตัวแจกเนี่ยก็ไม่ได้แอดนะครับก่อนหน้านี้ไม่ได้แอดเขาก็เล่นได้ครับหลายๆคนที่อยู่ในคลิปพี่เนี่ยตัวแจกเป็นต่อมันชื่อเกมชื่ออะไรก็ไม่รู้มันก็ไม่ได้แอดพี่นะครับมันก็เข้าไปเล่นได้นะครับ ไม่จำเป็นครับเรามีวิธีให้คุณได้เล่นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่ได้นะครับส่วนแบบพี่พาแรงหน่อยครับแรงนะครับไม่ใช่สวนสนุกนะครับ <laughs> จะได้พาขึ้นแรงกันได้ง่ายๆนะครับคือมันก็ต้องเล่นกันเข้ามือด้วยครับเล่นกันเป็นด้วยครับไม่ใช่ว่า เล่นแบบที่พี่เคยเจอมา08 09อย่างเงี้ย ให้กูพาขึ้นแรง ชิบหายสิครับท่านผู้ชม <laughs> พากันไปตายหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือบางทีอารมณ์พี่ก็ไม่ได้แบบ คือวันวันหนึ่งเนี่ยพี่ก็นั่งเทสตัวละครตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่ว่าพี่จะมานั่งเก็บแรงจริงจังเหมือนคนอื่นเขาเพราะว่าพี่เอาแค่ตำนานพี่ก็ได้ 20,000 ดาบพี่ก็พอแล้วครับก็เอาดาบไปซื้อตัวละครใหม่ คือพี่ไม่ได้แบบโอ้ต้องเก็บแรงเป็นร้อยเป็นพันอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นครับมันก็ได้ดาบ 20,000 เท่าเรานี่แหละ จะไปไขว่คว้าอะไรขนาดนั้นครับพี่ก็ส่วนมากก็เอาเวลาว่างไปเล่นกับ นี่แหละจัดกิจกรรมเล่นกับน้องๆซะมากกว่านะครับ อันนี้ ก็บอกกันให้เข้าใจนะตรงนี้นะครับจะได้รู้กันว่า เขาเรียกว่าอะไรจะได้รู้กันว่า ไม่ต้องคิดมากกับเลือดไม่แอด ID เลยครับเข้ามาเล่นได้ครับเล่นได้ทุกคนครับ เข้ามาคุยกันได้ทุกคนด้วยครับ แล้วก็ส่วน เอาส่วนตัวเลยทีนี้ส่วนตัวก็คือ Facebook พี่นะครับ Facebook หลักชื่อวาว่าวาว่านะครับ แล้วก็มี Facebook รองก็คือวาว่า กลุ่มในเฟซก็ Mobile Legends วาว่านะครับ ID Line เกมวาว่า แล้วก็ช่องวาว่านะครับ <laughs> มึงจะวาว่าไปไหนตัวในเกมก็ชื่อวาว่านะครับมีคนถามบ่อยมากเลยพี่ตัวในเกมชื่ออะไรก็ช่องวาว่าตัวในเกมก็วาว่า ก็แนะนำตัวว่าวาว่าตลอดเฮ้ยหรือว่ากูไม่มีตัวตนวะเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะครับมันไม่ได้มีอะไรหรอกก็คือบอกให้ฟังนะครับก็คือ เข้ามาคุยกันได้ครับทักทายได้ครับว่างก็ตอบครับ ว่างก็ตอบเหมือนเดิมครับทุกคนมีธุระส่วนตัวเหมือนกันครับเหมือนน้องน้องๆหลายๆคนก็ยังต้องเรียนอยู่ครับ ก็เอาเป็นว่าถ้างั้นก็ มีอะไรแนะนำ หรือติชม หรืออะไร ก็ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับเพราะว่าปกติพี่เป็นคนอ่านคอมเมนต์ใน YouTube ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วครับ ถ้าเป็นคอมเมนต์ใน YouTube อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ ก็ส่วนน้องๆที่ยังพิมพ์คำว่า ขอแอด ID หรือว่า ยิงว่าทำไมไม่ตอบอะไรเงี้ยคือการตอบคำถามต้องใช้เวลานิดนึงครับบางทีพี่ว่างพี่ถึงมาตอบบางทีไปสังเกตได้เลยครับ YouTube เนี่ยตอบคำถามตี 3ตี 4ยังนั่งตอบอยู่เลยครับอย่างตี 3ตี 4ยังนั่งตอบอยู่เลยครับ ต้องบอกว่าเห็นใจนะครับขอความเห็นใจนะครับ เข้าใจนะครับหลายๆคนแบบถามมาต้องการคำตอบเลยนะครับ
ความรักความเมตตา
โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ